สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้แอดก็มาประจำการอยู่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็มาประจำการรอนะครับผม ตอนนี้มี รถอ่าคันนี้นะครับมา จอดนะครับ มีการ bye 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 อยู่ด้านในครับโบกมือแอดมาหาแอดนะครับ เขาเป็นใครนะครับ โอ้โหสวัสดีครับผมนะฮะ แหม หนุ่มน้อยหน้ามนนะครับ นะ แมงกะบี้นั่นเองนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้นะครับ แมงกะบี้ ขยับรถมาอีก เพราะว่าตรงนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะห้ามจอด มาจอดท้ายผมนี่ มันเป็นจุดอ่าเลี้ยวรถเข้า มันเป็นจุด จุดที่อ่าเขาจะเว้นไว้นะครับพี่พี่ แมงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีเพื่อนแล้วนะครับ ตอนนี้
มาเร็วจังเลย
อ่า ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะช้านะครับ เดี๋ยวจะช้ากว่าเขานะครับ เพราะว่าเดินทางไกลนะฮะก็เลยต้องรีบมานะครับ ตอนนี้มีเพื่อนแล้วนะครับ มีเพื่อนร่วมเดินทางแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ บรรยากาศหน้าศาลจังหวัดนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้นะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ เดินไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะครับ คดีก็เป็นเรื่องของอ่ากระบวนการทางยุติธรรมนะครับ เราก็จะไม่ก้าวล่วงนะครับ เราก็จะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ให้เป็นในเรื่องส่วนของทนายแล้วก็ ในการ โต้แย้งทางด้านกฎหมายเนาะ นะครับ เรามาดู คุณไม่ได้ไลฟ์มาเหรอครับ
ยังครับ
อ่า
เดี๋ยวผมต้อง เข้าห้องน้ำก่อน
เอา มาปุ๊บวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ
ไปกินกาแฟครับ
อ๋อ
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาไลฟ์สดคู่กัน
ครับของแอดก็ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับ อีกสักครู่หนึ่งถึงจะไปนะฮะ พอดีออกจากบ้านแต่เช้านะครับ ก็เลยยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเหมือนกันนะฮะ พี่เอ็มเดอร์ก็เข้าไปข้างในนะครับ น่าจะไปเข้าห้องน้ำข้างในศาลนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะครับ แต่ต้องมุมนี้ไว้นะครับ จะได้ง่ายนะครับ มาจะได้เห็นนะฮะ อ่าด้าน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 หนึ่งพันไลค์นะครับ จะถามแมงกะบี้นะแมงกะบี้นี่นะ
ไม่
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้ยังครับ
ไม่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 ค่อยได้ซื้อลอตเตอรี่ครับ
อ๋อ ซื้อแต่เบอร์ดี้ใช่ไหม
ถูกทำไมรู้นะ
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้คุณกินไปอ่ะ
ใช่ครับ
นะ
กินกาแฟเบอร์ดี้ครับ
ไม่ เขาเขาไม่ซื้อลอตเตอรี่นะครับแต่เขาซื้อเบอร์ดี้นะครับนะเพราะว่าเขามีที่หนึ่งในใจคุณอยู่แล้วนะครับ
เออจะซื้อเบอร์ดี้ ครับ โอเค
นะ <laughs> ใช่
อ๋อเบอร์เบอร์ดี้ที่หนึ่งเนาะ เอาโอเคแล้วในกาแฟอะไรล่ะ
เอาก็นั่นแหละก็คุณกินไปแล้วไงเมื่อกี้
อ่า โอเคโอเคปกติผมจะกินเนสแหละแต่ว่าเอ่อเนสหมด
อืม อ๋อ อ๋อ
เลยเอาเอาเอาเบอร์ดี้แทน
ครับผมนะฮะนี่บรรยากาศนะฮะสองแอดนะฮะ
ซึ่งวันนี้
อ้าวมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
ไปที่
ใครมานะครับผม
ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
มาแล้วครับทีมงานนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีน้องแพมครับ สวัสดีตุมตามครับผม อ่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อาการ
ฮะ
ทีมงานนะครับพวกเราอะ
หายปวดหาย
หายแล้วหายแล้วปกติ
หายแล้วนะปกติดีแล้วนะ
ครับ ครับผมไม่เจ็บ
สวัสดีสวัสดี
อ่า
เลยไม่เจ็บสักนิด
อย่าลืมรีบไป
อดิศรครับ
ทำ อ่าอะไรนะ
ครับ
อา
มากับเอ็มเดอ่ร์ครับเอ็มเดอร์เข้าไปข้างในนะแต่ว่าไม่ได้ถ่าย
ถวายสังฆทาน
อ๋อ
ใช่ไหม พี่นาทีทักไว้
ใช่
พระอาจารย์ทักไว้
ใช่
อ่ารีบไปเด้อ
ผมมากับเอ็มเดอร์
รีบไปเด้อ
ก็ไม่มีใครมา
สองเทื่อละเด้อ
แมงกะพูแล้ว
จำไม่ได้แล้วลืมแล้ว
<laughs> นะฮะ อ่าเห็นไหมนะ
ไม่ไม่แมงกะพูไม่มา
นะ อ่า เห็นเป็นห่วงนะครับ พวกเราเป็นห่วงนะฮะ
แมงกะพูไม่มาไม่ไม่มาน่ะ
อ่ะ อ่ะ สวัสดีครับผม นะฮะ พี ที ซี ก็มาแล้วนะครับ โอ้โห
เออได้
มาแล้วมาแล้ว มาคันเดียวกันเหรอครับ
คันเดียวกัน
อ๋อ มา มาดูครับ ช่องใหญ่ครับ สวัสดีครับผมนะฮะ นี่พี่อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับช่องใหญ่นะครับตัวใหญ่ด้วยนะครับ
ตัวใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มาก
พาทีมงานมาด้วยนะครับ ออกมาตั้งแต่กี่โมงพี่
มา โอ้เจ็ดโมงกว่าแล้ว
เจ็ดโมงกว่าเนาะ
เจ็ดโมงเท่าไหร่ไม่รู้ออกจากบ้านมาเจ็ดโมงก็มารอเขาอีกนานเหมือนกันอ้าว
อืม
ลุงมาแล้วเนอะ
นั่น เอาผมนึกว่าลุงเข้าไปแล้ว เอาเพิ่งมาเพิ่งมา อ่ะรถลุงมาแล้วนะครับศูนย์แปดแปดแปดสองนะครับรถลุงพลมาแล้วนะครับ ผมนึกว่าเข้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าเก้าโมงแล้ว ตอนนี้รถลุงพลมาถึงแล้วนะครับผม
สรุปแล้วก็คือว่าลุงพลยังไม่เข้าไปนะ
อ่ะรถลุงมาแล้วนะครับ พี่น้องผมนึกว่าเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้รถของลุงเข้าไปข้างในแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ อ่า มีใครมาอีกนะครับ นี่พี่เอ็มเดอร์เข้าไปส่องข้างในนะครับ เมื่อกี้นะครับ
ฮะ
ไปสำรวจอะไรมาครับพี่
อ๋อ จะทำหาอายายจำลองแต่ยังไม่มา
นี่ไงรถตู้เพิ่งสวนเข้าไปเมื่อกี้นะครับ อ่าสวัสดีครับผม นี่ช่องใหญ่นะครับ
ครับผม
อ๋อออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ประมาณน่าจะเจ็ดโมงเนี่ยนะครับ
เจ็ดโมงนะครับนะกัปตันพักอยู่ที่กกอกไหมเมื่อคืน
เมื่อคืนนอนกกอกครับ
อ๋อ แล้วก็เพิ่งออกมา มาพร้อมลุงไหมครับ
ลุงมาก่อนครับแต่ว่าลุงแวะเติมน้ำมันอยู่เมื่อกี้
ลุงมาก่อน อ๋อ
ผมก็เลยแซงมา
ผม ผมเลยนึกว่าลุงเข้าไปแล้วพอดีผมมีช่วงหนึ่งที่ผมไปเข้าห้องน้ำผมก็เลยว่า
อ๋อ
เอ๊ะ มันเก้าโมงแล้ว
ครับ
ก็เลยนึกว่าอยู่ข้างในแล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะ นี่นะครับ กัปตันดัมซิ่งก็มานะครับ ก็พี่ๆยูทูบเบอร์เราหลาย ๆ ช่องก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ ขึ้นรถตู้มากับคุณลุงพลนะครับ ก็จะมีมาดามจำลองของพวกเรานะครับ แล้วก็ อ่า น่าจะเป็นแม่พีนะครับ ไม่แน่ใจว่าป้าแตนด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ อ่าท่านทนายเรายังไม่เห็นนะครับ น่าจะเข้าไปแล้วหรือเปล่านะครับ อัปเดตกับพวกเราไปนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ
ต้องดูไลฟ์สดกับเจ้าก่อน
<laughs> นี่นะครับ มากันแล้วนะฮะตอนนี้นะค้รับ
โอ เครื่องมือของที่ขาดของเขาเนี่ย
อ่ามากันแล้วนะครับ ตอนนี้
ทำไมต้องเอานี้ติดได้
อ๋อเอาไว้เสริมเวลาทำคลิป เวลาติดจะได้อ่ะใช้ได้หลายเครื่อง
ของพี่อดิศรเหรอ
มีสองสองช่อง ใช่
ทำไมมันเอียงอ่ะโอ้จะอยู่ไหมเนี่ย
อ่า มันน่าจะเป็น อ่าเดี๋ยวค่อยแก้เอา นี่นะครับ ตุมตามก็มาแล้วนะฮะ
ครับผม
นะกินข้าวกินน้ำกันหรือยังนะครับ เดินทางมานะครับ อ่ะ
ยังไม่กินเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลยนะครับตุมตามก็ นะฮะ อ่ะ นี่
สรุปว่าต้องต้องขาดไหม
มันมันไม่ถึงกับหลุดนะกัปตัน
นะ
เดี๋ยว
มันเป็นแค่ชิ้นเนื้อ
มาดู
สาธิตสาธิตที่นิ้วนี้เลย
ระหว่างนี้นะครับ
ก็ชิ้นเนื้อหลุดเฉย
ตรงไหนเราหลุดประมาณไหน
ถึงกระดูกไหม
ๆประมาณประมาณประมาณหัวเนี้ย
อืม
นี่
นี่นะครับ ตุมตามนะครับ
ปลายเล็บ
ตุมตามอ่าตามอาการแล้วอ่า ใช้เวลาล้างแผลหรือยังก่อนมา
ล้างแล้วครับ
ล้างแล้วเนาะต้องล้างทุกวันเนาะ
ครับผมวันละครั้งครับ
วันละครั้งนะครับ
ตอนเย็นตอนนอน
ตอนเย็นก่อนนอน นะฮะนี่นะครับ นางพยานางพยาบาลประจำตัวนะครับ
ไม่ค่ะ เจ็บเจ็บเองก็ทำเอง
อ่า <laughs> งานเข้าตุมตามนะครับวันนี้นะฮะ
เออเลย
นะฮะ อ่ะนี่นะครับ ก็มากัน
เออกระเป๋าเงินไม่
หลายช่องแล้วนะครับ
จะบอกว่ามันเอง
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ที่ทยอยมาให้กำลังใจคุณยายรองนะครับ มีใครบ้างนะครับ มาดูได้จากคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ